โอ้ นี่ ฝนก็มาแล้วมาเจอรถคันใหญ่อีกเออ เออ มารอแล้วครับ
ลิงดิกเลยไงลิงดิก
ลิกจะนอนนี่ คันนี้ คันสุดท้าย ที่จะได้เล่นวันนี้ครับปิดฉาก ของมหกรรมเครื่องเสียง เดโม สุรินทร์ครับวันนี้อู้ ยิ่งใหญ่อลังการ เฮ้ย อือ โดนอีกแล้วโดนโดน ลิกจะนอนเลยสุรินทร์ ฮะ แล้วนี่เหมือนนี่ <laughs> ใครเอาฝนมาน่ะ
เสียงปรีชาเลย
วันทูทีโทแต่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  อ้าวเสียงหายบ่
โดนเอาฟาด
เสด เตรเตรสลบแล้วบ่ หายโชเฟอร์ เตรหายแล้วบ่ นู่นดูเมฆมาแล้วนี่
เอาพาดยังไม่เข้า
อ๋อ นี่เนาะนี่นี่นี่มองเห็นเทวดาเลย
เงยหน้ามองที่พื้นตา
ไปไปไปสุรินทร์สังขะเด้อ บกส น้อยจะเลิกรถ <laughs> ยาวไปยาวไป สุรินทร์สังขะ เดินตามรถหน่อยดิ อุ้ยดูดูดูใครวะ จ๊ะเอ๋ อ๋อขึ้นอีกแล้วนะ สองรอบเลย
โอ้ยอยากขึ้นสามรอบ
<laughs> ไม่เปลี่ยนตัวเลยนี่ เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าได้ไหมเปลี่ยนหน้าได้ไหม
ขึ้นรถแห่โตกลับห้องไปขึ้นอีก
หน่อย <laughs> ขึ้นห้องอีกก็ว่า มือสัวได้ตัวได้ตัวไม่ขึ้นบอก ฮะมันเริ่มจะร่างดิ อย่าไปอย่าไป